โอ้โห พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามหลายครับผม โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ คนเยอะมากๆ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวนเบญกิติเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวก็มาถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่าวแนวได้ถ่ายมุมนั้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้มาถ่ายคลิปสวยๆ งามๆ แบบนี้ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง แค่อยากจะมาถ่ายคลิปว่าอยู่ที่สวนต่างๆ เป็นสวนต่างๆ นี่มีผู้คนหลายบ่ หรือว่ามีคนมาเล่นหลายบ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง หลายคักพี่น้อง สวนนี่ โอ้ เป็นสวนเบญกิติเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวก็มาครั้งแรกนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวมาครั้งแรกนะครับเนาะ ก็มาเห็นภาพงามๆ จังซี่ก็อยากถ่ายฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่สวยงามจริงๆ นะครับนะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆ นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่สวนเบญกิติเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสวนเบญกิติพี่น้องเอ้ย เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ว่าให้คนสนใจ และก็ให้คนอยากมานั่งหลิ้นนั่งเที่ยว นั่งหลิ้นนั่งพักผ่อนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ จังซี่พี่น้องเอ้ย คนหลายคักพี่น้องเอ้ย โอ้โห เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศหนึ่งที่ว่าคนให้ความสนใจและก็อยากมาหลิ้นมาเที่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้นัดกับบ่าวเตยพลมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปเจอกับบ่าวเตยพลกันเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีบ่าวเตยพล
ครับ สบายดี
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ มาเที่ยวอยู่นี่
โอ้
คักบ่
คักเลย
ไอ้มุมนี้แฮงงามกว่ามุมที่เฮาไปเนาะบ่าวเตยพลเนาะ
งาม งาม งาม
โอ้ย
ที่เขาเจ้า
บรรยากาศ
นั่งเต็ม
เบิ่งแหน่พี่น้อง
กันมานั่งเบิ่งคือเฮานั่งเบิ่งนี่แหละ
บรรยากาศมันดี วิวมันได้เนาะบ่าวเตยพลเนาะ
ได้
ผู้ใดสนใจอยากมาหลิ้นมาเที่ยว หาแลมาโลดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคุ้ม
คุ้มเนาะ
ถึงแม้สิว่าเมื่อยในการเดินทางก็จริง แต่ว่าภาพบรรยากาศมันสุดยอดความคุ้มเนาะบ่าวเตยพลเนาะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแนวกับบ่าวเตยพล
6 โมงครึ่งเลยเด้เฮา
6 โมงครึ่งแล้วบ่ตอนนี้
ยังแสงยังบ่เบิด
บ่าวแนวกับบ่าวเตยพลกะอีกจักหน่อย
ดึกๆ แฮงมาหลาย
อยู่นี่นะ
ค่ำๆ บ่แม่นดึกๆ ค่ำๆ
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
มื้อนี้กะ
เย็นเด้ อากาศเย็น
อากาศดีเนาะบ่าวเตยพลเนาะ
ลมมันก็สิพัดมา
ละอองน้ำขึ้นมาเนาะ อายน้ำมันขึ้น
ฟีลทะเล ฟีลหยัง
โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามากันเต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศสวยงามหลายบ่าวเตยพล
สบายๆ นั่ง
ชิวๆ เนาะ
ชิวๆ
ผู้ใดอยากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สามารถลงมานั่งหลิ้นพักผ่อนอยู่นี่
มานั่งกินข้าวอยู่นี่ก็ได้
หรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ตำบักหุ่งปิ้งไก่มานั่งกินก็บ่มีไผว่า
มานั่งอยู่นี่ก็ได้บ่บ่าวเตยพล
ได้ กินได้ กินแล้วก็แนม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็แนมทำความสะอาดเนาะ
เก็บถิ่มที่เราถังขยะ กว้างเด้
มื้อนี้บ่าวแนวก็มาเป็นมื้อครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก
ก็ได้พาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งอยู่ที่ศูนย์หยังก็
ศูนย์ประชุมแห่งชาติ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจพี่น้องฝั่งนั้น
ประมาณ
คิดว่าฝั่งนั้นงามสุดแล้ว มาเจอฝั่งนี้อีก
แฮงงามอีก
บ่แพ้กันพี่น้องแฮงงามกว่าเก่าปุ้ยพี่น้อง
เลือกอ้ายก็เสียดายน้องเนาะ
เออ
บ่แพ้กัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิบ่ถ่ายก็จักจั่งใดก็เลยว่าเออเอา
เก็บภาพไปดีกว่าเนาะ
ถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องดีกว่า
นั่งเซาเมื่อยพี่น้อง
ไหนๆก็มาแล้วก็เออพี่น้องนี่อื้อหือบ่าวเตยพล
ดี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 
ดีเนาะบ่าวเตยพลเนาะบรรยากาศเนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่าวแนวกับบ่าวเตยพลก็บ่าวแนวมาครั้งแรกแล้วบ่าวเตยพลบ่แน่ใจว่าเพิ่นมา
มาหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วเนาะบ่าวเตยพลเนาะโอ้
มานั่ง มาเทื่อก็มาผู้เดียวบ่ได้ถ่ายคลิป แบบว่าเราแบบเมื่อยๆกับเวียกกับงานแบบว่า
โอ
มานั่งเล่นบางเทื่อวันหยุดก็มานั่งคิดอิหยังดีๆผู้เดียวนะนั่งแบบ
้ บางทีเราคิดหยังบ่ออกเนาะ
มันเบื่อๆกับชีวิตตัวเองก็มานั่งจั่งซี้มันก็ดีเดะมันมีมุมจั่งซี้ของกรุงเทพก็ดีเดะเขาว่า
จากเวียกจากงานเราเนาะเหนื่อยจากเวียกจากงาน
หลายอย่าง เครียดในชีวิตเรานี่แหละ
เอาพอเรามาอยู่จุดๆนี้มันก็อาจจะให้เรารีแลกซ์เฮ็ดให้สมองเราโล่ง
เรามานั่ง แม่น รีแลกซ์ตัวเอง โล่ง
เราก็สามารถคิดเรื่องที่เราคิดบ่ได้อะสามารถคิดได้เนาะ
ๆแม่น จากเป็นคนอารมณ์แบบเสียก็สิกลายเป็นคนอารมณ์ดี
ทางออก โอ้
เย็นๆจักหน่อยน้ำลมมันสิพัดมาถึงน้ำมันก็สิเย็นขึ้นมา
เย็นจ้อยๆเนาะว่าแต่เพิ่นเนาะอ๋อ
จ่อยๆ บ่เว้าซื่อเดะ
พี่น้องเอ้ย
เอามุ้งมาแล้วก็ปูสาดนี่กางให้เขานอนเขานอนหลับนี่เขาบ่ได้ย้านผีย้านหยังเดะ
บ่ต้องมุงดอกว่าแต่เพิ่นเพราะว่ายุงน่าจะบ่ค่อยมีว่ะปกติ6โมงนี่ยุงมันต้องหลายแล้วเดะ
ว่า โอ้ยย้านว่า
แต่อันนี้คือเงียบ
ย้านหลายอยู่เดะยุงนี่
หลายบ่ว่าแต่เพิ่น
มันป่าเดะซั้นน่ะฝั่งมีแต่ต้นไม้มันป่ากับน้ำ
มันน้ำเนาะ อีกอย่างมันน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย
ได้มุ้งนะมุ้งอันหนึ่งหมอนหน่วยหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่งแล้วก็เอาผ้ามากั้นนะป๊าปลาตัวใหญ่เลย
เออ ผู้ใดคิดหยังบ่ออกก็สามารถมานั่งอยู่นี่ได้พักผ่อนอยู่นี่เนาะบ่าวแต่เพิ่นเนาะพักผ่อน
คือสิหลับคักเนาะยามกลางคืน
อุ้ยข้อยว่าคักอากาศเย็นๆลมพัดวี่ๆอุ้ยมีความสุขแหละคนเรา
แม่นๆเป็นตานอนคักเป็นตานอนดี
ความสุขคนเรามันหาได้ง่ายๆเดะว่าแต่เพิ่นเดะ
แม่นๆๆ
นี่แหละเห็นบ่พี่น้องอยู่จุดสวนสาธารณะแบบนี้มานั่งพักผ่อนแล้วก็หายใจออกหายใจเข้าเบาๆเนาะ
บ้านเรานี่บ่มีจั่งซี้เนาะบ่เคยเห็นจั่งซี้บ่มีสวนจั่งซี้นะ
โอ้ ยากๆบ้านเรามีก็มันก็เออ
มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่คือกันมันแตกต่างกันหลายอย่าง
แตกต่างกันแตกต่างกัน
สวนบ้านเพิ่นนี่มีทั้งเจ้าหน้าที่ดูแลมีห้องน้ำฟรีน้ำฟรีหยังฟรีเบิดเข้ามาฟรีเบิดทุกอย่างนะ
แต่ความปลอดภัยเนาะความปลอดภัยก็มี
ปลอดภัยก็หลายเพราะว่ามีกล้องมีหยังมีไฟแสงสว่างเพิ่นให้หลายๆอย่าง
เจ้าหน้าที่ก็มีเนาะว่าแต่เพิ่นเนาะ
แม่นๆ
โอ้
สิแตกต่างจากบ้านเราหลายอยู่ก็อีกมุมหนึ่งแหละผู้ใดมาก็ติดอกติดใจคิดเบิ่งว่ามันบ่มีแต่เราสองคนนี่นั่งนี่บ่แม่นอยากเข้าร้อย
คิด อุ๊ย เดี๋ยวสิว่าเราตั๋วเด้อแพนกล้องไว้เบิ่งนี่บ่
บ่ฮอดร้อยก็60-70พู้นล่ะไป
เออ เดี๋ยวจะว่ามีอยู่เจ้าสองคนนั่นแหละ
จักหน่อยมืดๆนี่ฝรั่งแฮ่งหลายฝรั่งเขาพากันมาหลายฝรั่งก็พากันมานั่งหมู่นี่ จะมานั่ง นั่งก็นั่งบ่ได้มีสาดมีหยังปูได้นั่งกับพื้นนั่งกับหญ้าเด้มันสะอาดเด้
ซีเมนต์นี่แหล้ว หญ้านี่แหล้วความสะอาด
มันสะอาดสะอาด
เพราะเพิ่นห้ามเนาะห้ามพวกหมาห้ามสัตว์เลี้ยงต่างๆเข้ามาเนาะแต่ว่าเพิ่นมีสวนให้เนาะบ่าวเตยพลเนาะ
แม่นหญ้าเพิ่นก็รดน้ำรดหยังแล้วเพิ่นก็ตัดตลอดดูแลความสะอาดตลอดเราก็นั่งมันก็นุ่ม
เนี่ย เป็นการดีพี่น้อง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะดี
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากถ่ายทอดเนาะ
อืมเป็นเรื่องดีของเมืองไทย
ถ่ายทอดให้เบิ่งว่ามันมีสถานที่ดีๆแบบนี้นะ
แม่นๆ
เราคิดหยังบ่ออกนะสามารถมานั่งอยู่ตรงนี้เพลินๆ เดี๋ยวมันก็คิดออกสิ่งที่เราบ่คิดบ่ได้ก็เดี๋ยวมันก็คิดไปได้เองพี่น้องเอ้ย
คือบ่าวแนวนี่เฮ็ดงานอยู่ไสนะ
โอ้ยไกลเด้อข้อยเดะ
อยู่ไสอยู่ไส
ข้อยอยู่แถวพู้นแหล้วอ้อมใหญ่พู้นแหล้วข้อยอะ
อ้อมใหญ่นี่
แม่น
ถ้านั่งแท็กซี่ไปนี่เบิดประมาณฮอดจักร้อย
โอ๊ย อย่าเว้าเป็นเล่นเด้อบ่าวโทน
บ่ข้อยบ่เคยไปข้อยบ่รู้เอ้าคิดว่า
ข้อยสิบอกเจ้านะ
คิดว่า
คันรถติดแบบนี้นะ
ประมาณจัก
500-600นี่ต้องมี
โอ้
500-600ต้องมีเด้บ่าวเตยพลนี่
โอ้ไกลเนาะ
ข้อยถึงบอกไงว่ามันไกลโอ้ยอย่าเว้าถึงเถาะบ่าวเตยพลข้อยว่าเป็นร้อยพู้นแหละวะ
ฮอด 100กิโล บ่
อีหลี
ไกลเนาะ
เพราะว่าเพื่อข้อยสิมาฮอดเจ้าก็รู้ติ
นครปฐมกับอ้อมใหญ่อยู่นี่สิพอๆกันบ่จ๊ะ
คล้ายๆกันสะพอกันพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวกับบ่าวเตยพล
คุ้ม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 ไปถ่ายคลิปนี่แล้วเราก็เมือ
มื้อนี้ก็บ่ได้พากันมาหยังมากมายก็แค่อยากมานั่งแล้วก็เก็บบรรยากาศ
เซาเมื่อย
พักผ่อน
เซาเมื่อยย่างหลาย
เพราะว่าเราย่างมื้อนี้นี่เบิดมื้อเนาะบ่าวเตยพลเนาะ
ย่างแต่บ่ายสองพู้น
เพราะว่าเรามาตั้งแต่ไปเบิ่งสวนลุมเนาะเพราะว่าเพิ่นมีการแข่งขันแข่งกีฬากัน ก็คือเป็นมูลนิธิ
จัก
ก็คือการแข่งขันวิ่ง
วิ่ง วิ่ง
วิ่งนี่คือเป็น ไอ้วิ่งให้กับสำหรับอิหยังก็ว่าแต่เพิ่น มูลนิธิบ่หรือหยัง
บ่รู้คือกันเดะเพิ่นว่าวิ่งวิ่งเพื่อการกุศลบ่รู้คือกัน
เป็นไอ้ เป็นการกุศลเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเอาไปแจกกับให้กับน้องๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งข้อมูลข้อยเห็นข้อยก็ไปถ่ายคลิปอยู่
เพิ่นวิ่งเป็นการกุศลแล้วก็ ของโรงเรียนมหาวิทยาลัย ไอ้ อิหยังก็มหาวิทยาลัยหยังก็ที่ข้อยเว้าข้อยก็จำบ่ได้ว่ะ
จำบ่ได้แล้ว จำบ่ได้แล้ว
มหาวิทยาลัยหยังวะ ไอ้ อิหยังวะ เกษตรบ่หรืออิหยังวะบ่แล้วจำบ่ได้พี่น้องต้องลองไปเบิ่งคลิปที่แล้วพี่น้องเอ้ยลองไปเบิ่งคลิปที่แล้วบ่าวแนวก็ให้รายละเอียดเบิดเลยล่ะ ที่ว่าบ่าวแนวไปถ่ายเบิดนะเป็นการวิ่งเป็นการกุศลเนาะพี่น้องเนาะ เนาะบ่าวที่เพิ่นเนาะ ก็ลองไปเบิ่งในคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยพี่น้องมื้อนี้เมื่อยเมื่อย
เมื่อยก็มื้อนี้ก็มานั่งพักผ่อน
เมื่อยย่าง ก่อนจักหน่อยจะพากันเมือ
จักหน่อยก็สิได้พากัน แยกย้ายกันกลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เราก็ มานั่งพักผ่อนอยู่นี่ซะก่อนพี่น้องเนื่องจากเราเดินเบิดมื้อมื้อนี้บ่าวแนวก็ไปหลายที่หลายจุดก็ได้มาเจอกับบ่าวเตยพลอยู่ สวนลุมพินีพี่น้องก็นัดกันก็มาเจอกันอาทิตย์ที่แล้วก็นัดกันแต่บ่ได้เจอ2อาทิตย์พี่น้องบ่ได้เห็นกันกับบ่าวเตยพลเนาะมื้อนี้ก็ได้นัดกันออกมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อืม มื้อ นี้ทีมงานบ่มีไผมาบ่
ทีมงานบ่มีไผมาเลยมื้อนี้บ่าวเตยพลเลย
เป็นหยัง
จักเกิดหยังขึ้นวิวบ่ได้ออกพี่น้องช่วงนี้วิวมันบ่ค่อยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากหยังบ่าวแนวก็บ่แน่ใจของบ่าวแนวคือกันพี่น้องเอ้ยวิวบ่ค่อยแตกปานใดพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดให้หลายๆคนนี่อาจจะท้อ บ่าวเตยพล
เฮาอย่าไปท้อ เฮาคิดเสียว่าเฮามาเที่ยว
นั่นแหละ
เฮามาหลิ้น เฮาทำเพื่อสิ่งที่เฮามัก อย่าไปคาดหวังกับกับหยัง
เอาง่ายๆ เฮาอย่าไปคาดหวัง เบิ่งบ่าวแนวเอง
เฮามีความสุขเฮาจั่งเฮ็ด
บ่าวแนวเองนี่ออกมาคู่อาทิตย์เลย แบบจั่งใดล่ะ
เฮ็ดมีความสุขเด้ จั่งเฮ็ดได้ของพวกนี้
บ่าวแนวแบบมีความสุขในสิ่งที่บ่าวแนวเฮ็ด บ่าวแนวอยากเฮ็ดแบบนี้ อยากถ่ายทอดแบบนี้ มีความสุขในสิ่งตัวเองอยากทำ
อยากได้แต่วิว มันก็เครียดแหละ ไป ที่เฮามีความสุข เก็บสตอรี่ชีวิตเฮา
ความ
เฮามื้อหนึ่งเฮาตายไปก็ยังมีช่องยูทูบให้ลูกให้หลานเปิดเบิ่ง โอ้
โอ้
บรรพบุรุษเฮาหน้าตาเป็นจั่งซี้
ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ อย่างน้อยเฮาก็มีผลงานฝากไว้เนาะ
โอ้ย
ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง เอาซั่นซะ
ให้คนแบบลูกหลานเฮานี่แหละได้เบิ่ง
เออ ถึงเฮาสิบ่โด่งดังก็ตาม
แม่น
แต่เฮาก็อย่างน้อยก็ได้ฝากคลิปเหล่านี้ไปถึงลูกหลานเฮาว่า เออ นี่นะ เฮาเคยเฮ็ดแบบนี้นะ
เพิ่นอาจจะคิดฮอด เพิ่นในครอบครัวคิดฮอด
แม่นๆ
เปิดคลิปแล้วนี่บ่าวแนวนั่งคุยกับบ่าว
สมัยก่อน
สมัยก่อน
เขาเป็นจั่งใด โอ้ เขาเจ้าเป็นจั่งซี้
เขาเจ้าไปอยู่ไทย เขาเจ้าไปนั่งถ่ายคลิปกันอยู่สวนนั่นสวนนี้ โอ้ หน้าตาเขาเจ้าก็เซาะใสเด้ เพราะว่า อาจจะเป็นจั่งซั้นเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ซุเฮาเฮ็ดก็แค่อยากจะถ่ายทอด
มีความสุขกับ
ให้กับคนรุ่นหลัง และก็มีความสุขในสิ่งเจ้าของทำ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเจตนาใดๆ ทั้งสิ้น
ไปคาดหวังว่า โอ้ย ต้องได้บอกได้วิว
แม่นๆๆ อันนี้
ได้ก็เอา ได้ก็ดี บ่ได้ก็เฮ็ดต่อไป
อันนี้คือความในใจของซุมเฮาเนาะ ว่าแต่คนเนาะ
แม่นๆ
ก็เลยได้แวะ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นการเป็น อยากจะเป็นสิ่งที่เฮ็ด สิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดนี่ คืออยากสร้างช่องตัวเองขึ้นมานี่ ก็นี่แหละพี่น้อง เปิดเผย เผยแพร่ในสิ่งที่เฮาเห็น ในสิ่งที่เฮาอยากให้คนอื่นเห็นนำเฮาว่า เออ มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เฮาบ่ได้มีเจตนาอื่น หรือว่าบ่มีเจตนาที่ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับผู้ใดเนาะ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัว แล้วเฮาก็เลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้อง เฮาบ่ได้มีหยังเจตนาใดๆ ทั้งสิ้น เฮาก็แค่มีความสุขในสิ่งที่เฮาเฮ็ด แล้วเฮาก็อยากเผยแพร่ความสุขนี่ให้ไปกับคนอื่น ได้เห็นว่า เออ เฮาเฮ็ดจั่งซี้นะ เป็นความสุขของเฮานะ
บางเทื่อเฮานั่งเว้ากันไปสิ บางคนก็ โอ้ เขานั่งอยู่ไส เป็นตาไปนั่ง แต่เขาอาจจะมานำเฮาก็ได้
เห็นบ่ นี่เห็นบ่เนาะ ว่าแต่เพิ่น มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเฮา แนวทางอีกอย่างหนึ่งที่เฮาเฮ็ด อยากให้คนได้เข้ามาแวะมาเบิ่งจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มุมข้างหลัง สวยๆ งามๆ จั่งซี้พี่น้อง มันบ่แม่นสิหาเบิ่งได้ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย มันต้องมีจุดคักแน่เนาะ บ่แต่ว่าเนาะ บ่แม่นว่าสิอยากไปเบิ่งไสก็ไปได้ มันต้องมีจุด มีแลนด์มาร์คอย่างดีเด้พี่น้องเอ้ย ก็คือที่วนบ่าวแนวอยู่กับบ่าวเตยพลอยู่นี่ก็คือ นี่ก็คือสวนเบญกิติเนาะ บ่าวเตยพลเนาะ บ่าวแนวก็อยากมาหลายรอบ มื้อนี้ก็ได้มา ก็ถือว่าเป็นสะใจพอสมควรเลยเนาะ ถือว่า บ่แต่สะใจหลาย คุ้มหลายพี่น้องเอ้ย ถึงสิเมื่อยส่ำใดก็ตาม แต่ว่ามาเจอบรรยากาศ ภาพบรรยากาศแบบนี้ บ่าวแนว ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ย ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ย ขอบใจบ่าวเตยพลเนาะ
โดย โดย
ที่ว่าพาบ่าวแนวมามื้อนี้พี่น้อง
เฮาสิไปไสอีก
มื้อหน้าเดี๋ยวเฮาวางแผนกันอีกทีหนึ่ง ลองไปติดตามซุมเฮาเด้อพี่น้อง นั่นแหละ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมติดตามพวกเฮาไว้พี่น้อง เพราะว่าบางทีซุมเฮาไปหลิ้นไปเที่ยวก็จะได้ถ่ายทอด จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ซุมเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตยพลก็อย่าลืมสนับสนุนกันพี่น้อง ผู้ใดอยากสนับสนุนก็สามารถกดติดตามพวกเฮาได้ พวกเฮาบ่ได้ขอหยังหลาย ก็แค่เบิ่งคลิปซุมเฮา
เดี๋ยวกดปุ่มซุปเปอร์แตง
<laughs> ก็แค่กดติดตามพวกเฮาเป็นกำลังใจให้พวกเฮาสองคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวกับบ่าวเตยพลมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย บ่าวแนวกับบ่าวเตยพล เอ้า บ่าวเตยพลฝากแหน่ บ่าวเตยพล อยากฝากหยังบ่
พี่น้องนะครับผม ก็อยากเข้าติดตามช่องเตยพลก็เข้าไปได้ครับ เตยพลแชนแนลเด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกผู้หนึ่งเนาะ
นี่แหละ
สำหรับมื้อนี้พวกเฮาสองคนก็เมื่อยพี่น้องนะ มานั่งหลิ้น บ่าวแนวก็มาถ่ายคลิป เพิ่นอยากถ่าย เพิ่นว่ามุมนี้ โอ้ เป็นตาถ่ายคลิป
ดีใจ
เพิ่นว่าเป็นตานั่ง แล้วก็เห็นคนอื่นนั่งหลายคนนะ มานั่งแล้วก็รู้สึกว่าเย็นสบายพี่น้อง
มันเป็นความประทับใจนะ
โอเค ขอบคุณสถานที่สวยๆ สถานที่งามๆ พี่น้อง สวนเบญจกิติเนาะ สำหรับมื้อนี้พี่น้อง พวกเฮาสองคนสบายดี สวัสดีครับ
สบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม
โอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี
พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อครับผม
เมื่อย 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 เมื่อย